เหตุเกิดใน Facebook อีกแล้วนะคะแหมเมื่อวานเรื่องของคุณเนวัดดาวก็ร้อนมากๆแบบทำแถลงยิงตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะล่าสุดเป็นเรื่องของหนุ่มที่โพสต์ขายยาบ้าใน Facebook ค่ะขายที่สำคัญโพสต์ทั้งภาพโพสต์ทั้งที่อยู่และข้อความบอกว่าไม่กลัวหรอกตำรวจจับไม่ได้เขาเป็นใครให้รู้ไว้ซะบ้างค่ะ ชาวสังคมออนไลน์นะคะจำนวนมากเลยแชร์โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพของผู้ใช้ Facebook ชื่ออาร์มตัวน้อยครับผม มีภาพยาบ้าพร้อมอุปกรณ์การเสพครบเลยนะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยผู้ใช้ Facebook หนุ่มรายนี้ก็ทิ้งทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พูดทำนองท้าทายกฎหมายค่ะไม่เกรงกลัวบอกว่าไม่สามารถเอาผิดตัวเองได้หรอก โดยคนในโลกออนไลน์นะคะก็แชร์พร้อมทั้งรุมประณามถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมค่ะต้องการให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับตัวหนุ่มคนนี้ไปลงโทษโดยเร็ว เรื่องนี้ตำรวจทราบเรื่องแล้วนะคะพลตำรวจตรีจิตจรูญศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นค่ะบอกว่าสืบหาตัวบุคคลใน Facebook รายนี้แล้วพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยชายคนนี้ไม่ได้เช็คอินที่ตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่นแต่อยู่ในจังหวัดข้างเคียงทำเป็น Facebook หลอกขึ้นมาค่ะโดยก็ระบุว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในขอนแก่นตอนนี้ก็กำลังประสานตำรวจในพื้นที่นะคะเร่งติดตามตัวแล้วซึ่งความผิดเบื้องต้นค่ะคือพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ถ้าจับตัวได้แล้วและพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเพิ่มเติมอีก แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มผู้ค้าบางส่วนในจังหวัดขอนแก่นที่ขายยาบ้าทาง Facebook ได้ไม่ยากรายนี้ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานเช่นเดียวกันค่ะ